อัครศิลปินครองศาสตร์ครองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศแห่งเสียงเพลงที่สุดแสนประทับใจในอดีตไม่รู้ลืม ย้อนวันวานไปกับรายการ ระเบียงเพลง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการระเบียงเพลงขออัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมานำเสนอ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในฐานะอัครศิลปิน วันนี้เสนอเพลงใกล้รุ่ง
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยวันใดจะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน จากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามมาแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกบอยมาหนาวใจ รอชาเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าชายชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ ใกล้ยามมาแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกบอยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าชายชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเล ดังเพลงขับขาน สอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ
เพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งหรือ Near Dawn เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สี่ทรงพระราชนิพนธ์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะทรงเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นคร ประพันธ์คำร้องภาษาไทย ส่วนคำร้องภาษาอังกฤษ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ท่านผู้หญิงนพคุณทองใหญ่ณอยุธยา ประพันธ์ พระราชทานให้วงดนตรีสุนทราภรณ์นำออกบรรเลงครั้งแรกทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมโฆษณาการ ปัจจุบันคือกรมประชาสัมพันธ์ เมื่อเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เก้า จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง